ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เชียงใหม่อีกแล้วนะ ก็วันนี้ผมจะไปกางเต็นท์กันที่ แม่แจ่มนะครับ ตรงปอกุ๊โจ๊ะเนี่ยมันเป็นช่วงหนาวแรกของปีนะ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ก็เลย ต้องออกมา กางเต็นท์รับอากาศหนาวหน่อยนะครับ เนี่ยก็พิเศษหน่อยก็จะมีเพื่อนผมเนี่ยไปด้วยนะครับ คุยกันเป็นปีแล้วว่าไปกางเต็นท์ด้วยกันหน่อยครับ มีโอกาสก็เลย ได้ไปกางด้วยกัน ผมก็หวังไว้นะครับว่าเออรอบนี้มากางที่ปอกุ๊โจ๊ะจะได้เห็น หมอกไหลนะ แต่ ด้วยแบบ ลางสังหรณ์นะอากาศมันเย็นมากเกินไปนะ รอบนี้อาจจะไม่เห็นหมอกไหลนะครับ ครับเส้นทางนี้ก็จะเป็นทางไปแม่แจ่มตรงแยกข้างบนหลังด่านสองตรงอินทนนท์นะ เส้นทางก็จะ คดเคี้ยวแคบนะครับ ชัน ใครมาทางนี้ก็ขับด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ แต่ข้อดีของทางนี้เนี่ยนะ เราจะได้ผ่านเส้นทางที่สวยๆเยอะมาก จะเป็นภูเขาที่เป็นทุ่งหญ้าทุ่งข้าวโพดนะ ยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาแบบ กำลังจะเก็บข้าวโพดกันแล้ว มันก็จะสีทองทองไปทั้งลูกเลยนะ ไป มาภาคเหนือตอนช่วงเวลานี้นะครับ ผมว่าสัมผัสกันได้ทุกคนนะ ว่าอากาศมันเย็นมากจริงๆนะ ผมว่าอาจจะเย็นกว่าช่วงปีใหม่ด้วยซ้ำ ตอนผมไปเนี่ย อุณหภูมิตรงเนี้ยในรถเนี่ยมันจับได้ว่าไม่เกิน ยี่สิบ องศานะครับ เดี๋ยวตอนเราไปถึงตรงปอกุ๊โจ๊ะเนี่ยบ่ายๆ อุณหภูมิมันก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ อยู่ในร่มนี่ก็คือเย็นมากเลยอะ สบายจริงๆ ผมว่า ตั้งแต่เที่ยวภาคเหนือมามันเป็น ช่วงเวลาที่อาจจะแบบเย็นมากๆช่วงหนึ่งเลยนะ ในรอบหลายๆปีนะครับ ผมก็ขับมาทางนี้หลายรอบแล้วนะครับ แต่ขับมากี่รอบกี่รอบผมก็ยังชอบเส้นทางนี้เสมอนะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยสิงหากันยาตรงเนี้ยมันจะเขียวไปทั้งลูกเลย พอเป็นช่วงปลายปลายปีหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะเป็นสีทองทองนะ แต่ถ้าถัดจากนี้ไปอีกเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเพราะว่ามันมีแต่ดินละเขายังไม่ลงข้าวโพดรอบใหม่ คือทางมัน มันสวยอะมันเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะ ก็ ใครขับมาทางนี้ก็อาจจะต้องขับระวังนิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยมีหมู่บ้าน เล็กๆเนี่ยอยู่ระหว่างทางหลายหมู่บ้านเนี่ย หมาแมวเขาก็ไม่ได้เจอกับรถกัน บ่อยเท่าไหร่เขาก็จะนอนกลางถนน เด็กเล็กก็เล่นกันข้างถนนเนี่ยก็ต้อง ขับช้าๆนิดนึงนะครับ พอผ่านหมู่บ้าน ก็ถ้าเราผ่านหมู่บ้านตรงนี้นะ อีกไม่นานก็จะถึงปอกุโจะนะครับ ตรงลานกางเต็นท์เนี่ย อันนี้เป็นหมู่บ้าน อาจจะสุดท้ายแล้วมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ เพราะไม่เคยขับลึกไปกว่านี้แล้ว ก็จะมีร้านข้าวเนี่ยทางซ้ายมือ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งมั้ง เดี๋ยวผมก็จะลงมากินกัน แล้วก็จะมีร้านขายของชำอีก สองสาม ร้าน ก็ถ้าใครจะกางปอกุโจ๊ะเนี่ยเราก็ เลี้ยวขวาไปเนี่ยก็คือลานแรกเลย มันจะมีอีกลานหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือครับ เลยไปอีกนิดนึง แล้วอีกลานหนึ่งก็ลงไปทางเดียวกัน แต่จะแยกเป็นทางดินเข้าไปอีก มีอยู่สามลานแหละหลักๆแถวเนี้ยนะ ก็เลือกกันได้ตามสะดวกครับ แต่ผมมากางปอกุโจ๊ะนี่แหละ มาหลายรอบแล้ว แล้วก็จะแวะมาหาไอ้เหมียวกับไอ้ถั่วด้วยนะ ก็ถ้าใครเคยมาจะรู้ว่าจะมีแมวตัวหนึ่งกับหมาตัวหนึ่งอ่ะ ก็ถ้าใครมาก็ซื้อขนมหมาอาหารหมามาฝากมันก็ได้นะครับ ก็มาถึงที่ปอกุ๊โจ๊ะราวๆสิบเอ็ดโมงนะครับ คือ มาถึงไวมากนะ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ เพราะว่าตรงลานเนี่ยไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาเลยเยอะนะ แต่ว่า พอผมเริ่มกางทาร์ปแล้วไปอยู่ใต้ทาร์ปเนี่ย อากาศเย็นในทันทีนะครับ คือนอนได้สบายเลย ทั้งที่ รอบๆเนี่ยแดดมันก็เปรี้ยงนะ มันก็เลยทำให้ผมพูดได้ว่า ตอนเนี้ยหรือช่วงนั้นนะมันเป็น ช่วงที่หนาวจริงๆนะ ในรอบหลายๆปีที่สัมผัสได้ ตอนที่ผมไปถึงนะ ก็ไม่มีคนนะครับ มีอยู่แค่เต็นท์สองเต็นท์นะครับ แต่เขาก็นอนกันในเต็นท์ได้นะ ก็แสดงว่าอากาศมันเย็นกันจริงๆนะ แล้วก็ มีในบ้านเนี่ยอีกหนึ่งหลัง ส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะมากันช่วงแบบสี่ห้าหกโมงเย็นนะ คนจะมากันเต็มลานเลย ไม่ไม่เกินแบบหกโมงเย็นคนก็เต็มลานแล้วครับ คือที่เนี่ยครับมันจะมีทั้งกางบนแคร่แล้วก็ กางบนพื้นนะ ผมก็กางบนแคร่ไม่ได้เพราะเต็นท์ผมมันต้องใช้สมอปักลงดินนะครับ ก็เลยเลือกกางตรงจุดนี้ วิวที่ผมเห็นนะ มันจะเป็นวิวที่เห็นดอยอินทนนท์นะ ภูเขาลูกสูงๆที่ทุกคนเห็นข้างหน้านั้นแหละคือดอยอินทนนท์เลย ส่วน มุมที่เป็นเป็นหมอกไหล ที่เห็นสวยๆกันในรูปหรือในคลิปวิดีโอกันบ่อยๆครับ มุมด้านหลังผมนะ คือมุมด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีให้เรากางบนดินอ่ะ มันจะมีแต่บนแคร่กับ นอนในบ้านนะครับ ก็ที่นี่สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยถ้า เอ ไอ เอส เนี่ยก็ใช้ได้สบายนะครับ ถ้าเป็น True กับ ดี แท็ก นี่ก็ ต้องรอลมมันพัดมานะครับ มีมาเป็นช่วงๆ เพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่ก็เตรียมเงินสดมาจ่ายค่ากางเต็นท์ด้วยนะครับ เผื่อไม่มีสัญญาณ แล้วก็ผมเห็นตอนเย็นๆเนี่ยเขามีกับข้าวขายนะ สั่งกับเขาได้นะ ผมเห็นมีคนสั่งต้มยำปลาอะไรเงี้ยกัน ผมเนี่ยแวะซื้อ วัตถุดิบทำกับข้าวตั้งแต่ตอนอยู่ที่จอมทองนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมถึงจอมทองกันตั้งแต่ หกโมงเช้ามั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อากาศในเช้าวันนั้นเนี่ยราวๆสิบเอ็ด องศา สิบสอง องศานะ ในพื้นราบนะครับ ส่วนสำหรับคนที่มากางเต็นท์นะครับ ถ้าเป็นพวกเต็นท์โดมที่มันใช้สมอไม่เยอะเนี่ย อย่างเต็นท์ทางด้านซ้ายที่เขากางอยู่อะ ก็ใช้สมอไม่เยอะก็สี่ตัวได้มั้ง สมอก็ไม่ต้องใหญ่หรือยาวอะไรมากนะ แต่เต็นท์ผมมันเป็นเต็นท์กระโจมไงกับปักทาร์ปเนี่ย ถ้าสมอเรามันไม่ยาวเนี่ย ไม่แข็งแรง มันก็จะปักไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นสมอยาวๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ สมอสีดำๆที่ขายออนไลน์กันแหละ เพราะว่าถ้าเราใช้สมอที่เขาแถมมากับเต็นท์หรือว่าทาร์ปอะที่มันอันเล็กๆบางๆเนี่ยตอกไปเนี่ยงอเลยนะ เพราะดินที่นี่แข็งมากนะครับ บางทีผิวเนี่ยอาจจะดูนุ่มนะ จะตอกไปเนี่ยเจอดินลูกรังหรือหินก็มีนะ
ที่แล้วไม้ไม่แข็งเท่านี้
ผมก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ จริงๆตัวเต็นท์กระโจมเองอะมันกางไม่ยากนะ แป๊บเดียวก็เสร็จแหละ แต่ถ้าเรากางทาร์ปด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่จะเสียเวลาตอนกางทาร์ปนะ เพราะว่า มันต้องช่วยกันนะครับ ถ้าให้ไว ก็เดี๋ยวผมก็จัดของ สำหรับทำกับข้าว เก้าอี้ โต๊ะ อะไรเงี้ยอีกสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะลงไปเดินเล่นกันต่อแล้วนะครับ ก็ผมรีวิวของสักหน่อยละกัน คือจริงๆก็ได้มา ตั้งนานแล้วแหละ เอาไปใช้หลายทริปแล้ว แต่ทริปนี้จะถ่ายให้ดูนะครับ คือปกติเนี่ยผมจะใช้โต๊ะ อีกแบบหนึ่งอะที่มันเป็นโต๊ะพับไม่ได้ใหญ่มากหรอก ทีเนี้ย มันก็จะเจออุปสรรคครับว่าเนื้อที่มันไม่พอนะ เวลาเราวางเตาวาง จานวางอะไรอย่างนี้ไป มันก็ล้นๆไง ทีนี้ผมก็เลยมาเจอโต๊ะตัวเนี้ย จริงๆมันคือโต๊ะ ไอ จี ที แหละที่เขาเรียกกัน โต๊ะ ไอ จี ที เนี่ยมันก็จะมี
ในกล้องมันยังเห็นอยู่ใช่ไหม
หลายแบบนะตั้งแต่ สาม unit สามจุดห้า สี่ แล้วก็ ห้า unit
ไอ้ลานหินน่ะ
อย่างที่ผม
แต่ตรงนั้นก็ได้อยู่วิวอ่ะ
ใช้อยู่เนี่ยจะเป็นห้า unit ครับ มันก็จะยาวประมาณสักหนึ่งเมตรยี่สิบเซนกว้างราวๆหกสิบเซนได้มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ คือในตลาดเนี่ยถ้าเป็นโต๊ะทรงแบบนี้มัน เหมือนเหมือนกันหมดอะผมเดาว่ามันออกจากโรงงานเดียวกัน แต่ว่าปั๊มตายี่ห้อหรือว่าลวดลายที่สกรีนลงเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ผมได้ตัวนี้มาเนี่ยของ Mountain Hiker มา สองพันเจ็ด มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ในนี้ภาคต่อจากแมววง
คือที่เอาของยี่ห้อนี้เพราะในตอนนั้นเนี่ยมันถูกสุดแล้ว
อันนี้แมวไอตัวที่ติดบนรถอ่ะ เป็นเหล็กอ่ะ มันไปจอใส่ถั่วดิไปแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นยี่ห้ออื่นเนี่ย ที่ไม่ว่าจะเป็น Black Dog หรือว่าอะไร Any Camping หรือสักอย่างที่มันมีสีสวยๆนะ ที่มีสีครีมสีเขียวอะไรพวกนี้ ก็ราคาลงมาไล่ๆกันแล้วนะตอนที่ผมจะซื้อตอนนั้นผมก็อยากจะซื้อของไอ้
มันลงช้า
Annie Everly อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ราคามัน ห้าพันไง ผมก็เลยงงว่าโอ้โหมันแพงตรงไหนก็ไม่รู้นะ ท้ายก็เลยได้ตัวนี้มา แล้วสักพัก พวกยี่ห้ออื่นที่เหลือทั้งหมดก็ลดราคาตามๆกันหมดมาเลยนะครับ ที่คู่กันเลยนะครับ ถ้าเรามีโต๊ะ ไอ จี ที แล้วเนี่ย เราก็ต้องมีเตา ไอ จี ที นะ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะ ของ ไอวาตะอะไรสักอย่างก็ดีแหละ แรงดี แต่ว่ามันไม่ได้เป็น unit ที่เข้ากับโต๊ะได้ไง ไอเตาตัวเนี้ยมันจะมีแบบหนึ่ง unit แล้วก็ ศูนย์จุดห้า unit นะ ก็คือตามแผ่นเลย อย่างที่ผมใช้จะเป็น ศูนย์จุดห้า unit แล้วก็ถอดแผ่นที่โต๊ะออกหนึ่งแผ่น แล้วเราสามารถเอาเตาเนี้ยใส่ลงไปได้เลย แต่ถึงเราจะไม่มีโต๊ะ ไอ จี ที นะครับ เตาตัวนี้มันก็มีขาให้เราแบบพับออกมาวางกับโต๊ะได้เหมือนกัน เตามันค่อนข้างแรงนะครับ คือผมว่าแรงเลยแหละ แต่ข้อเสียของเตาตัวนี้เท่าที่ผมใช้งานก็คือมันไม่กว้าง สมมุติถ้า เตาหรือว่า ตัวกระทะเราใหญ่มาก แล้วเราวางไปเปิดไฟแรงสุดมันก็จะร้อนแค่โซนๆกลางๆ ไม่แผ่ออกมาข้างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ อ้ออีกนิดนึงนะครับ ตัวเตาเนี่ยมันต้องใช้ตัวแปลงแก๊สเนี่ย ไม่งั้นมันจะใช้แก๊สกระป๋องยาวไม่ได้นะครับ เราต้องซื้อแยกต่างหากนะ
สวย
ประมาณ
เทียบกับกล้องใหญ่นี่แม่งแบบมัน
บ่ายสี่แล้วนะครับ ผมไม่รู้จะทำอะไรก็แล้ว ก็เลยลงมาดูเล่นกับเพื่อนนะ
เออคนละอันเลย
ให้แฟนผม
แต่มันถ่ายข้างหน้านั้นไปแล้วเหรอ
ยืน รอข้างบนไปครับ
คลิปเก่าๆเอามาตัด
คือมันมีวิวที่สวยหลายมุมนะมีมุมเนี้ยที่ผมว่าเดี๋ยวจะกลับมาถ่าย
ถ่ายเป็น timelapse อะได้อยู่เนี่ย
เพราะว่ามันเป็นแสงอาทิตย์ผ่านสองก็เป็นหมู่บ้านนะ
ฝั่งนี้สวยมีหมู่บ้านมี
ผ่านภูเขาแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆรับมืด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 ไปก็เดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายทีหลัง
ไม่กดอ่ะ ตาย ยังไม่กดตายนะ พอเลย
ชอบใกล้ชิดคน เป็นพวก skinship นอนอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวก็มีคนมาเล่นด้วย ไม่ใช่ที่นอนมันนะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เนี่ยถ้าพระอาทิตย์มันเริ่มจะตกดินหรือจะมืดแล้วอะ
ทีม
อากาศมันจะเย็นลงไวมากเลยนะ
แต่แม่งก็โอเคใช้ได้ดีนะ
ใครที่จะอาบน้ำผมแนะนำให้อาบตั้งแต่ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ
ถ้าเทียบกับ มันยัง
ไม่งั้นตอนอาบน้ำเนี่ยไม่สนุกแน่ๆนะ ถึงช่วงทำกับข้าวนะครับ ที่นี่ก็มีอาหารมีน้ำแข็งมีน้ำอะไรขายหมดแหละ เราอุดหนุนได้ ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวผมคิดว่าน่าจะมีหมดนะ ผมเคยมาตอนช่วงสิงหาไง ก็ไม่ได้ถามเขาหรอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีขายไหมเพราะว่าวันนั้นผมกางอยู่คนเดียว นะครับ ก็เลย ไม่ได้ถาม แต่ผมก็ซื้ออุปกรณ์มาไว้ทำกับข้าวอยู่แล้วนะ
เฮ้ยนี่มันหมูหมัก มันเหมือนเมื่อก่อน
ส่วนเตาครับที่ผมบอกเลย คือข้อเสียอย่างเดียวคือมันร้อนไม่ทั่วกระทะนะ ถ้ากระทะเราใหญ่มาก อย่างที่เห็นในกระทะผมมันใหญ่ มันจะร้อนแค่ตรงสี่เหลี่ยมวงในนะครับ พอสี่เหลี่ยมวงนอกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนละ แต่ผมคิดว่ามันก็ใช้งานได้นะ แล้วก็ มันเท่ไง ถ้าเอาไว้ทำทรงไว้เท่ไว้อวดกัน ผมคิดว่าทุกคนก็ควรจะมีนะ ก็ที่สำคัญนะครับโต๊ะเนี่ย
ได้ละรอบหน้าได้
พอมันเป็นห้ายูนิตมันจะใหญ่ใช่ไหม มันจะวางของได้เยอะได้กว้างนะ ไม่ต้องแบบเบียดเบียดกัน ถ้าใครเคยใช้โต๊ะที่มันสามยูนิตหรือว่าสี่ยูนิตเนี่ยจะรู้ว่ามันเล็กใช่ไหมครับ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อลงทุนทีเดียวก็ไปห้ายูนิตเลยนะครับ จุใจแน่ๆ คือถ้าใครเห็นนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหม แล้วผมไปเปลี่ยนใส่ขายาว คือมันหนาวไวมากนะ ตอนนั้นเนี่ยประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย ผมดูที่เทอร์โมมิเตอร์ไอตัวประหลอดอุณหภูมิเนี่ย มันอยู่ที่ราวๆสิบหกหรือสิบห้าองศาแล้วนะ คือหนาวลงไวมากๆนะ คืออยู่กันเฉยๆไม่ได้นะ เพราะมันหนาวมากนะ ดูเพื่อนผมนี่แบบกระดิกขาตลอดเลย คือก็เย็นอะแล้วเพื่อนผมไม่ได้เอาขายาวมาเปลี่ยนแล้วไง ขายาวถอดไปแล้ว ตอนนอนเนี่ยเห็นเพื่อนผมบอกว่าคือ หนาวอะหนาวจัดเลย ผมเองก็ยังต้องใส่เสื้อหลายชั้นเลยนะครับ ตื่นมาตอนประมาณตีสามตีสี่อะดูที่ประหลอดเนี่ย อุณหภูมิมันเจ็ดองศานะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ แต่เดี๋ยวผมถ่าย ตอนที่ผมตื่นมาตอนเช้ามาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นอีกทีนะ ตอนนั้นเนี่ยอุณหภูมิอยู่ราวๆแปดหรือเก้าองศานี่แหละ คือ หนาวจัดมากๆนะ ขนาด คนที่เขาดูแลลานกางเต็นท์นะเจ้าของเนี่ย ผมคุยกับเขาเขาก็ยังบอกเลยว่าเออมันหนาวมากจริงๆนะ ไม่ค่อยได้หนาวขนาดนี้มานานแล้วนะครับ มันเลยทำให้พอหนาวมากเกินไปเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือมันไม่มีหมอก ข้อเสียเลยนะครับ เราอุตส่าห์มาตอนเย็นใช่ป่ะ แต่ไม่มีหมอกนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ มันเย็นจริงๆ มันเย็นมาห้าหกวันแล้ว ไม่มีหมอกใช่ไหม แล้วพอผมกลับไปอ่ะวันรุ่งขึ้นน่ะ หมอกเนี่ยคือจัดมาเต็มๆเลย ผมก็เลยแบบโอ้โหเสียดาย มันเหมือนแบบว่าเรามา ผิดช่วงอ่ะ บางทีคนที่เขามาคาดหวังอยากจะมาดูเนี่ย มักจะไม่ได้ดูนะครับ ส่วนคนที่มาแบบไม่ได้คาดหวังเนี่ย จะได้เจออะไรสวยๆเสมอเลยนะ ตรงจุดที่ผมกางนะ มันจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นหลังดอยอินทนนท์พอดีนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยมากๆที่หนึ่งในไทยเลยมั้ง เออ ถึงเราจะไม่ได้เห็นหมอกไหลนะครับ แต่เราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ ก็อุณหภูมิช่วงเช้านะครับ ตอนนั้นประมาณจะเจ็ดโมงละ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณแปดถึงเก้าองศานะ ผมบอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้มันลงไปถึงเจ็ดเลยนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ผมค่อนข้างทึ่งนะ เพราะตรงจุดที่เราอยู่กันเนี่ย ความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยมันราวๆเก้าร้อยเมตรเองนะครับ แปดร้อย เก้าร้อยเมตร แต่อุณหภูมิต่ำลงมาได้ถึงเจ็ดเนี่ย หรือมันอยู่ได้ที่เก้าเนี่ย ผมว่าก็ ถือว่าอากาศดีมากๆแล้วนะ ยิ่งในช่วงกลางวันเนี่ย อยู่ที่ราวๆสิบเก้า ยี่สิบ จนถึงช่วงเย็นเนี่ย ช่วงนั้นแหละผมว่ามันเป็นช่วงที่พรามที่สุดของฤดูหนาวแล้ว ก็ผมออกจากปอกุ๊โจ๊ะมาก็สิบ สิบเอ็ดโมงแล้ว ก็เดี๋ยวผมต้องขับเข้าเมืองไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ไปหาลานกางเต็นท์กันอีกนะครับ ก็คิดไว้ว่าน่าจะไปกางกันที่ ม่อนแจ่มนะ ตอนแรกจะไปเชียงดาว แต่กลัวลานเต็มเพราะอากาศมันดีนะ คนน่าจะไปกางกันเยอะ ก็เลย ไปกางที่ม่อนแจ่มนะครับ ไปเจออยู่ลานหนึ่ง ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นลานกางเต็นท์นะครับ เคยขับผ่านอยู่ แต่พอทักไปถามเนี่ยเขาบอกมากางได้ นะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็สบายใจแล้ว ถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ก็ฝากทุกคนติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ แต่ก็จะเป็นแบบไม่ยาวแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายไว้ แต่เดี๋ยวก็จะมีให้ลองดูนะครับ ก็จะไปกางกันที่ ม่อนแจ่มนะครับ น่าจะชื่อลานว่าอรุณนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ